ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv โดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยครับช่วงนี้คุณต้องซ้อม
ครับ ใช่ครับช่วงนี้ไม่ซ้อมไม่ได้ครับเป็นช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรนั่นเองครับต้องบอกว่า ลีลาสัปดาห์ที่แล้วเป็นอย่างไรนะครับเห็นเทคนิคแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไปซ้อมกันขนาดไหนว่า ได้สำลิดผลหรือเปล่าไงก็แจ้งมาทางเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ
ใช่นะฮะหรือว่าที่แฟนเพจที่ Facebook นะครับแล้วหลังจากที่ดูสัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์นี้มีวิทยายุทธขั้นต่อไป ให้ท่านได้ทดลองกัน
ต้องติดตามดูนะครับ
ครับผมใน
ในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
จะสังเกตได้ว่าการทำคิวนะฮะแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับก็จะมีด้ามเนี่ยจะส่วนใหญ่จะแบนและผู้เล่นส่วนใหญ่จะเอาแบนขึ้นบางคนก็ขวางบ้างอะไรบ้างแต่ในที่นี้นะฮะผมแนะนำว่าให้เอาแบนขึ้นนะครับช่างที่ทำคิวส่วนใหญ่ส่วนที่แบนขึ้นเนี่ยฮะจะเป็นแนวที่เป็นลูกศรนะฮะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันกับลูกศรนะฮะจะสังเกตนะครับทีนี้ทำอย่างไรครับวิธีเช็คในการส่งคิวของเรานะครับพยายามตั้งข้อมืออาจจะงอนิดงอหน่อยงอหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ศรนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนครับส่งคิวพยายามสังเกตนะครับ ส่งไปแล้วให้ศรอยู่ในแนวด้านบนเหมือนเดิมนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ นั่นหมายถึงว่าเราก็สามารถเช็คได้แล้วว่าเราส่งคิวบิดหรือไม่ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการบังคับขาว ในกรณีซึ่งที่ผมตั้งอยู่เนี่ยนะครับ ในกรณีที่ว่าเราแทงแดงไปแล้วเนี่ยกินสีอะไรได้เลยนะครับ และเผอิญต้องแทงน้ำเงิน ไปกินแดงด้วย นะครับ ขาวกับน้ำเงินใกล้กันมาก ไอ้คันจะแทงไปอย่างนี้ก็ฟาวนะ15แดงไม้ยาวถือว่าฟาวเขาเรียกว่าเบิ้ลคิวจะทำยังไงแทงน้ำเงินไม่ฟาว แล้วบังคับขาวกินแดงที่ตั้งตรงนี้ด้วย นะครับ วิธีการนะครับมันก็จะเป็นเทคนิคนะครับซึ่งตรงนี้เป็นกรณีเหลี่ยมเต็มใบ แต่เผอิญว่า แนวน้ำเงินที่ตั้งที่จุดเนี่ยฮะถ้าแทงลงหลุมกลางเนี่ยเป็นอะไรที่กว้างมากสามารถผิดพลาดซ้ายขวาได้ 2-3 มิลแต่ก็ยังไม่พอเพราะเราต้อง หลีกเลี่ยงการทำฟาวด้วยในการส่งคิวการเบิ้ลคิวที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับที่กล่าวไปข้างต้นวิธีนะครับเทคนิคนะครับ ก็ใช้วิธีในการไซส์นะครับก็โดยจดคิวสมมุติผมจะบังคับขาวไปด้านซ้ายมือผมนะครับ เราต้องไซส์ฝั่งตรงข้ามในทิศทางที่จะบังคับขาวไป บังคับจะไปซ้าย เราต้องซ้ายขวามืออย่าลืมนะครับวิธีการแทงนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ จะสังเกตนะครับว่าน้ำเงินกับขาวนั้นใกล้กันมาก ถ้าเราจดคิวอย่างเงี้ยฟาวแน่ นะครับเราจะบังคับขาวไปซ้ายฟังดีๆนะฮะต้องซ้ายตรงข้ามคือซ้ายขวามือนะครับ การวางสะพานมือวางให้ใกล้ๆครับจดคิวซ้ายไปในกรณีนี้ครับจดคิวไปที่5 นาฬิกานะครับก็คือการซ้ายขวามือผมนะครับ เวลาส่งคิวครับอย่าแรงนะครับดึงกลับมาช้าๆแล้วดันไปให้เร็วครับ อย่าดันไปนะครับเราจดคิวอย่างนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับในการทำฟาวจะสังเกตนะครับเหลี่ยมเต็มใบแต่ผมเล็งจากขาวไปน้ำเงินเนี่ยที่เหลี่ยมประมาณครึ่งใบ คอยชมนะครับ จะสังเกตไหมครับว่าน้ำเงินนั้นไม่ลงกลางหลุมทีเดียวนะครับแต่ขาวนั้นสามารถไปกินแดงได้โดยที่ไม่ฟาวลองซ้อมดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
เอาละครับช็อตนี้ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ครับไม่ซ้อมก็ยากครับ <laughs> นะครับ
<laughs> ครับแต่ละช็อตนะฮะก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อมครับเพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศในกีฬาชนิดนั้นๆ
ใช่ครับเพราะว่าอาจารย์ต่ายบอกว่าซ้อมมาจนขนาดนี้ครับบางลูกก็ยังพลาดได้เหมือนกันนะครับ
ใช่นะครับซ้อมจนเครียดเลย
<laughs>
<laughs> ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับ ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
และขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามครับวันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ